การเคหะแห่งชาติและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้ร่วมกันจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงาน ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะ ของชุมชนการเคหะแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บ้านเอื้ออาทรและเคหะชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีดรเกษมนครเขต ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กับสมาชิกในชุมชน และสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยมุ่งเน้นให้สมาชิกชุมชนมีสุขภาวะที่ดี มีการออกกำลังกายเป็นวิถีชีวิต มีการบริโภคอาหารปลอดภัย และมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและจิต ซึ่งทั้งสองหน่วยงานจะได้ร่วมกันดำเนินงานเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ของสมาชิกในชุมชนของการเคหะแห่งชาติต่อไปและในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แพทย์ปริยาลือชาและสามีแน่นอนผู้ว่าการ
พลเอกพิสิทธิ์สิทธิสาร ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก กรรมการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานเปิดงาน สานสัมพันธ์คืนความสุขสู่ลูกบ้านการเคหะ ณ บริเวณโครงการบ้านเอื้ออาทรจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายกฤษดารักษากุล ผู้ว่าการเคหะแห่งชาติและคณะผู้บริหาร นายวิทยาจันฉลอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ให้การต้อนรับ การจัดงานสานสัมพันธ์คืนความสุขสู่ลูกบ้านการเคหะ ถือเป็นกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ภายใต้แนวคิด คืนความสุขให้ประชาชน ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เกิดความร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาชุมชน ให้เป็นชุมชนเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนงานสานสัมพันธ์คืนความสุขสู่ลูกบ้านการเคหะ ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่การเคหะแห่งชาติดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง และจะยังคงมอบความสุขดีๆแบบนี้ให้กับลูกบ้านการเคหะตลอดไป